สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปแล้ว ไปสอบครับ สอบจริงสอบขับมื้อนี้
มาเอามา
สอบขับแล้วแล้วแล้วก็เฮ็ดข้อสอบบ่ เอามานี่ เอามานี่น้องเคส ตอนสอบอยู่อันนั้นหลายๆคันเนาะคันขี่เรียงเรียงตามก้นกันไปเลย
ตามต้นกันเลย
อืม ขี่อัน ขี่เดินหน้าเข้าแล้วก็ถอยหลังกลับมาหม้องเก่าว่าเราสิหมุนล้ออิหยังบ่หั้นนะ สิชนบ่
จะขึ้นรถแล้ว
ถอยออกถอยเข้าเข้าซองนั่นล่ะ เลี้ยว เบรก ขึ้นเนิน
มันรู้ไหมเนี่ยมันกินจะสิหมดแล้วนะ
เออ
เออมันกินยังสิใครอยู่บ่กินข้าวก็กินกับให้กับใครอยู่
<laughs> ระวังล้ม
เฮ้ยมันจะล้ม ไม่ล่ออันหักออกกับว่าให้หัก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยิ้มสวยๆก่อน ยิ้มสวยเลย
ยิ้มช่วยทำยังไงเคส เคสยิ้มหวาน ยิ้มหวาน เออเอ๋ย
ทำปากหมูสิ เคสเออกินกินลูกก็แปลว่ายาเข้าเจ้าก็สิดีอยู่ดอกยากระปุกละสามร้อย
<laughs>
แซ่บบอกแคทก่อนแซ่บบอกแคทแซ่บก่อน พูดแซ่บ
แซ่บ
เร็ว
เงียบกริบ
แซ่บก่อนนะเร็ว
กำลังหัดให้เว้า
แซ่บก่อนแซ่บ
หมู
แซ่บ
หมูก่อน หมู หมา เออ
เรียกมาก่อน วัว
เออวัว
ไก่
เออ
หมูอุดอุด
<laughs>
กับ ปลา แคท ปาล์ม
เออ
ป้า ตา ยาย พ่อ แม่
แม่
ป้า
เมื่อวานแม่
เรียกคิงก่อน คิงนี่เอิ้นว่าเป็นเลย พี่ พี่ ครีมเดี๋ยวเรียกครีมก่อนครีม ครีม ไก่ น้อง น้อง แมงกะพรุนหัวกระสุน
เออ
ฮะ
กำลังฮิตเขากำลังฮิต แมงกะพรุนหัวกระสุน อันตัวละสี่ร้อยมาว่า พื้นที่เพิ่นกว้างอยู่แต่ว่าเพิ่นก็มีแบบ
อายยากมากแต่ว่าเวลาผ่าน
หม้อง <laughs> หม้องเลี้ยว มีลูกศรมีหยังให้เบิ่งเนาะ แต่ของแคทน่ะมันบ่มีลูกศรแต่ว่า เหมือนขับอ้อม อั่น อ้อมหม้องเฮ็ดงานเพิ่นน่ะนะ มันก็ใช้ เส้นทางไกลแต่เหมือนอันนี้มันเป็นแบบเส้นทางใกล้ใกล้แต่ว่ามีแบบทดสอบให้หลายอย่าง ให้เรียนรู้หลายแบบ
สงสัยพลาดแล้วอายอันนี้
<laughs> อันนี้ก็มาพร้อมมานะ อ้ายอันนี้
เอออะไรก็สงสัยพลาดแล้วเขาให้จอดแล้วถ้าบ่พลาดสิเขาไล่ค่ะโอ้ถอยอีก
ถอยเข้าซอง ของอ้ายไปขับน่ะสามรอบพู้นนะ
บ่
หมุนอยู่นั่นล่ะ หมุนเข้าหมุนออกอยู่หั้นล่ะ <coughs> เราคูณห้าภาพมันกว่ามันสินิ่ง เขาสิมีอันแป๊บเรียงอยู่สิบแป๊บเนาะ เขาสิบอกว่ากระจกฮอดฮอดอันที่สามนี่ให้หักสุดเลย
เออ
เออ หักเข้า หักเข้าเฮ็ดล้อตรงอิหยังให้มันตรงปึ๊บ แล้วก็เดินหน้าออก บัดนี้ก็ไปโค้งไปหมุนอยู่หั้นแหละ เขาพาขี่ แต่ว่าอันนี้ไคอยู่มันบ่ได้ซับซ้อนแต่ว่ามันแคบเนาะแต่ว่าอันนั้นมัน
เออ
มันบ่ได้ ตัวเล่นมันบ่ได้หลายแต่ว่ามันกว้างอะนะ จอด เออ แต่ว่าอันนี้เขาบ่ได้เฮ็ดเป็นอันนี้นะ อยู่อันนั้นเขาเจ้าใช้ท่อแป๊บ
พลาดละบาย
ผ่านแล้ว นี่มันทางไหนผ่านหรอ
ยังยังไม่เห็นมาอยู่คือคือยังขับอยู่นะ
ผ่านแล้ว
ขี่รถมาเก็บบ่บัดนี้
จักแล้ว
ไม่ใช่สอบอีกรอบนึงเพราะว่าผ่านแล้วชนเสา
บอกส้นเสาบ่
โอ้ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง
เพิ่นคือว่าเพิ่นว่าสอบแล้วว่ามื้อนี้ต้องผ่านว่าซั่น
นี่แหละมันจะยากตรงข้อสอบนั่นแหล้วคนบ่เคยสอบเนาะ
เออ
มันเลยยาก
ยังบ่เคยสอบเออ
เขาซองซองน้อยน้อยเนาะ
สอง
ยาวกว่ารถนี่หน่อยหนึ่งอยู่มั้ง
สีแดงมันแดงขาวนะเริ่มเป็นกลวยแล้วเป็นเสาแล้วข้างๆ
ต้องถอยต้องหักเข้า
ได้อยู่แล้วหาอยู่แล้วฟังก็ฟังได้
แล้ว
เออ
ตอนสอบได้เอาจริงนี่มันสั่น
ซั้นล่ะพี่น้อง จั่งใดอันนี้มาอัปเดตส่ำนี้ เดี๋ยวรอเบิ่งอัปเดตต่อต่อไปน้องมานะสิได้สอบ สอบอิหยังแหน่เนาะจ้ะ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยเรื่อย